อ๋อทราบข่าวครับ คือตัวน้องวาวากับทางชลพีไม่ได้ คือน้องน้องร่วมงานทางชลพีมาก่อนเรื่อง Sixth Sense นะครับ ก็ไม่ได้มี น้องไม่ได้แสดงอาการหรือแบบมีอาการแบบทำตัวแบบไม่ดีอะไรเงี้ยครับ ก็ผมก็เลยมองว่า ก็เปิดโอกาสให้น้องได้แบบ แก้ไขในสิ่งที่แบบว่าคนอาจจะมองว่าน้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วผมเสนอวาวาก่อนที่น้องจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เป็นชื่อเดิมที่เคย
ใช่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 ครับใช่ครับ
แต่ไม่กั
ไม่กังวลนะครับ ก็ พอดีน้องก็ยังมาเยี่ยมแม่อยู่เลยครับ ก็คุยกับน้องน้องก็บอกว่า ก็จะตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยครับเขาคงอยากจะแก้ตัวถ้าเกิด ทำอะไรผิดพลาดไปอะไรเงี้ยผมว่าก็ต้องให้โอกาสน้องเขาอะไรเงี้ยครับ ก็ถามทางวาวาบ้างครับเขาก็เล่าให้ฟังบ้างแต่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างเขากับที่กับ ผมก็แค่รับฟังเฉยๆอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ไม่เจอเลยครับ
น้องพลอยที่เป็นข่าวด้วยนี่คือยังไง
โอ้ยน้องพลอยเขาเป็นนักแสดงที่นิสัยดีครับเพียงแต่ว่า เขามาร่วมงานกับผมตอนช่วงที่ผมมีปัญหากับทาง มาร์กี้อยู่เขาก็เลยอาจจะมีข่าวเข้ามาอะไรเงี้ยเขาคงอยากทราบว่าเออทำไมสาเหตุที่ผมเลิกกับมาร์กี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่ามัน ไม่มีอะไรทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่นะครับ ครับครับครับก็ยังโทรคุยทักทายกันอยู่ครับ แต่ว่าคุยเป็น ในฐานะแบบพี่น้องอะไรเงี้ยครับ
สนิทกันมากไหมคะเรียกว่า
กับใครครับ
พลอย
กับพลอยครับก็ไม่นะครับ คือน้องพลอยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้คุย ส่วนใหญ่ที่คุยนี่คือคุยกันเรื่องงานซะมากกว่า ก็อย่างเช่นแบบผมก็ส่งไลน์ไปหาให้รูปแบบผมทำ CG รูปน้องเขากับตัวไส้อะไรเงี้ยผมก็ส่งไปให้น้องดูว่าเออโอเคไหมเห็นแล้วแบบ ชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คุยเรื่องงานไม่มีเรื่องแบบ ส่วนตัวอะไรเงี้ยครับ คือถ้าคือผมเป็นคนชอบทำงานแล้วก็ พาทีมงานพานักแสดงไปสังสรรค์ด้วยกัน ก็ไม่เคยไปสองคนก็คือจะมีโบมีณัฐรัตน์มีอะไรเงี้ยก็คือผมอยากให้แบบ ถึงแม้ว่างานจะจบแล้ว แต่ว่าก็อยากให้นักแสดงยังเกาะเป็นกลุ่มอยู่อย่างเงี้ยครับ